สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และ ทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้าง The Hermit เออ แม่บอกว่าหลายๆคนน่ะ อุ้ย ขออภัยค่ะ ลมแรงไปหน่อย ขออภัยนะคะ เออ ลมมันอาจจะแรงไปนิดนึง แม่หมอว่า เอ่อ หลายๆคนน่ะ อาจจะเตรียมที่จะมุ่งไปสู่ทางธรรมไหมคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ปฏิบัติมาพอสมควรเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ บรรลุทางธรรมนะคะ อย่างน้อยเบื้องต้นก็คือบรรลุโสดาบันได้แหละ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งเยอะแยะแล้วเนาะ อยากจะอยู่อย่างสงบสงบ คุณอาจจะเลือกที่จะไปปลีกวิเวกได้นะคะ อืม คุณอาจจะเลือกที่จะไปปลีกวิเวกเนาะ ปลีกวิเวกบางคนอาจจะเกษียณแล้ว ก็อาจจะมุ่งหน้าสู่ทางธรรม หรือคุณอาจจะไปถือศีลที่ประเทศต่างๆก็ได้นะคะ อืม ก็อนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะ ถ้าหลายๆคนนะเลือกที่จะเข้าสู่ทางธรรมและหรือว่าได้บรรลุทางธรรมแล้วนะคะ อืม King of Cup ดูแม่หมอว่าคุณอาจจะเป็นผู้ทรงความรู้อะผู้ที่มีความรู้แล้วในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีใครต่อใครหลายๆคนนะอาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากคุณในหลายๆเรื่องได้นะ ดูคุณจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิต หรืออาจจะเป็นนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ ที่ เกษียณอายุแล้วอะแต่ว่าคุณเป็นผู้ที่มีความรู้ค่อนข้างจะเยอะไงเขาก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือมาขอคำชี้แนะจากคุณได้นะ ดูคุณจะเป็นคนที่จิตใจดีอะชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนาะ อืม เจ็ดดาบ Page of Wands อืม หลายๆคนนะ หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์คนที่มาขอความช่วยเหลือคุณนะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะ เขาเรียกว่าช่วยการช่วยงานแบบลับๆ เออ แบบลับๆ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์จะต้องไปช่วยเหลือคนป่วย ที่สูงอายุ แต่เป็นการช่วยเหลือแบบลับๆ คนที่คนที่ดูจะมีอิทธิพลมีอำนาจเป็นคนจิตใจดี แต่สังขารเขาอาจจะอยู่ในอยู่ใน อยู่ในวาระที่อายุก็เยอะแล้วเนาะ แล้วก็กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ แล้วเหมือนว่าคุณ คุณและหรือตัวบุตรหลานคุณด้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์จะต้องไปช่วยเหลือบุคคลเนี้ย แบบลับๆได้นะคะ หรือถ้าตัวคุณเองเป็นผู้เจ็บป่วยแม่หมอก็มองว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ การช่วยเหลือครั้งนี้ดูทรงว่าอาอาจจะต้องไป ไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ไปต่างถิ่นแดนไกล และการช่วยเหลือครั้งนี้ก็นำมาซึ่ง โชคชะตาความพลิกผันในชีวิตของคุณได้นะ การไปครั้งนี้ของคุณแม่หมอว่าคุณไปช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูจะมีครอบครัวตระกูล ขนาดใหญ่นะคะ เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง มั่งคั่งมาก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 เลย แล้วการไปครั้งนี้ของคุณน่ะก็อาจจะนำพาให้คุณน่ะ มีทรัพย์สมบัติเงินทองเขาอาจจะอุปถัมภ์เกื้อหนุนคุณนะคะ ให้คุณมี มีทรัพย์สินเงินทอง ขึ้นมาอย่างมากได้นะ มันเหมือนว่ากับว่าการที่คุณจะไปช่วยบุคคลคนหนึ่งอ่ะ ที่เขากำลังเจ็บป่วยอยู่ และเขาเป็นผู้ที่ทรง คุณวุฒิและมีอิทธิพลและมีฐานะฐานะที่มั่งคั่งอะค่ะ มันจะนำพาให้คุณและครอบครัวของคุณพลอยสุขสบายไปด้วย เข้าใจว่าการที่คุณไปช่วยเหลือเขาดีไม่ดี เขาอาจจะรับคุณเป็นบุตรบุญธรรมได้นะ เท่าที่ดูตามหน้าไพ่ ถ้าคุณเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นหมอดูก็ดี เป็นนักการแพทย์ที่เก่งก็ดี เป็นใครที่เก่งๆอะค่ะ คุณจะได้รับการเชื้อเชิญหรือการไหว้วานหรือการร้องขอให้คุณไปช่วยเหลือไปช่วยแบบลับๆ ช่วยเหลือผู้หนึ่งที่เขา อายุเยอะแล้วและเจ็บป่วยอยู่ หลังจากที่คุณช่วยเหลือแล้วแม่หมอว่าช่วยได้สำเร็จนะคะ แล้วเขาอาจจะ อาจจะรับคุณเป็นบุตรบุญธรรมรักลูกคุณเป็นหลานบุญธรรมก็แล้วแต่นะในการช่วยเหลือคุณครั้งนี้คือช่วยให้เขาปลอดภัยได้อะ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะโดนอะไรด้านมืดก็ได้นะคะ แต่คุณอาจจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่จะไปช่วยเขาได้หรือคุณอาจจะมีการแพทย์อะไรที่มันเก่งๆไปช่วยเหลือเขาได้นะคะแล้วมันจะทำให้ปรับสถานะของคุณน่ะ เอ่อเป็นสถานะที่ใหญ่โตคุณอาจจะไปร่วมตระกูลกับเขาด้วยนะคะทำให้เป็นตระกูลที่ใหญ่โตที่มั่งมีได้นะ และตัวคุณเองและหรือตัวคุณเองอาจจะสละวางจากสภาวะครอบครัวที่มันมีแต่ความยุ่งเหยิงนะคะ <laughs> ตัวคุณเองอาจจะเป็นตระกูลใหญ่ มีครอบครัวเยอะแยะ แล้วก่อนหน้านั้นคุณเป็นผู้ดูแลเนาะ เป็นเสาหลักของครอบครัวที่ดูแลมานานนานแล้วอะ คุณอาจจะ สละสมบัติ อืม สละทุกอย่างให้กับลูกให้กับหลานไป แล้วคุณก็อาจจะจรลีวิเวก เอ่อ ไป ไปทางธรรมของคุณก็ได้นะ ด้วยมันเป็นแรนดอมเนาะ แม่หมอก็จะอ่านในทุกๆมิติของหน้าไพ่นะ ว่ามันจรสัมพันธ์กับใครหรือคุณหรือเปล่านะคะ อืม สิบไม้เท้าเห็นไหม ถ้าคุณเป็นคู่ที่แบกรับครอบครัวที่หนักอึ้งมาตลอด เป็นเสาหลักของครอบครัวมาตลอด โอ้ย ไม่ต้องห่วงค่ะ เดือนนี้แม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้โภคทรัพย์ จะได้อสังหา จะได้มรดกที่ดิน จะได้บ้าน เอ่อ จะได้กิจการ จะได้เงินทองมานะคะ ทำให้ตัวคุณและลูกหลานคุณนะสุขสบายได้ หลายๆคนอาจจะได้รับมรดกที่มันมีมูลค่ามากๆนะคะ หลายๆคนอาจจะได้ขายมรดกแล้วได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ ทำให้คุณสุขสบายอ่ะ ในเดือนนี้คุณจะได้รับเงินไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งนะ แล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้าน บ้านเนี่ยแม่หมอไปว่าเป็นบ้านหลังขนาด ใหญ่ๆเลยนะ อาจจะเป็นถึงคฤหาสน์ก็ได้นะคะ หมายรวมถึงครอบครัวคุณก็จะอยู่สุขสบาย มีเขาเรียกว่ามีข้าทาสบริวารพร้อมด้วยนะ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในอีกมิติหนึ่งได้เลยนะ สำหรับคนราศีกัน อืม <coughs> รู้สึกว่าเกณฑ์ดวงชะตานี้ไม่ใช่ส่งผลเฉพาะตัวคุณนะ ส่งผลถึงลูกหลานของคุณด้วย ให้พลอยได้อยู่สุขสบายด้วยนะคะ อุ้ย W of Fortune เห็นไหม มันเป็นเดือนแห่งการหมุนชะตาของคุณครั้งสำคัญนะคะ ชะตาคุณจะต้องมีการพลิกผันครั้งสำคัญเนาะ คุณมีเกณฑ์จะได้บ้านหรืออาจจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยได้เดินทางไกลก็ได้นะคะ จะได้บ้าน ถ้าคุณมีบ้านอยู่แล้ว คุณก็จะได้บ้านหลังใหม่ หรือจะได้ย้ายไปอยู่ในชุมชนใหญ่ๆ อยู่ร่วมกับตระกูลใหญ่ๆนะคะ หรืออยู่ระดับแบบ อันนี้เขาเรียกว่าพูลวิลล่าก็ดี ในวังก็ดี ตำหนักก็ดี อะไรก็ได้นะคะ สิบเหรียญกับ The Wheel of Fortune ที่มันเป็นอสังหาขนาดใหญ่นะคะ ที่หรูอะค่ะ ที่หรู เออ คุณจะได้ตรงนี้ คุณจะได้ตรงนี้มา ตัวคุณเอง ครอบครัวคุณเอง บุตรหลานคุณเอง อาจจะได้โยกย้ายไปกับคุณด้วยนะคะ สิบดาบ จบ จบในเรื่องของ จบในเรื่องของ ความรู้สึกที่มันแย่ๆในอดีต ในอดีต ถ้าคุณเคยสูญเสียหรือสูญสิ้นอะไรก็ตาม มันเป็น มันเป็นอะไรนะ ชะตาที่คุณจะต้องเจอเจอเพื่อให้พลิกชะตาชีวิตคุณใหม่นะคะ มันเหมือนกับคนเราเนี่ยมันไม่มีของฟรีในโลกนี้หรือโลกไหนๆเนาะ คนเราอยากจะได้อย่างหนึ่งมันต้องสูญเสียไปอย่างหนึ่ง ชะตาก็เหมือนกันจะพลิกไปอย่างหนึ่งมันก็ต้องสูญสิ้นอะไรไปบางอย่างก่อนแล้วมันจึงจะได้มานะ ก่อนหน้านั้นในอดีตคุณอาจจะเคยเจอเจอเจ็ดดาบว่าพวกมิจฉาชีพ อะไรมาก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ หรือตัวบุตรหลานคุณก็ได้นะ สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียเงินทอง หรือสูญเสียอะไรไปก็แล้วแต่หรือสูญเสียชีวิตคนที่คุณรักก็แล้วแต่นะคะ แต่การสูญเสียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอเจอ แต่ว่าในเดือนนี้ ความสูญเสียนั้นนะมันก็ไม่ได้เสียเปล่านะ คุณจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมาอีกมากมายเลย คุณเสียเงินไปล้าน คุณอาจจะได้กลับมาเป็นร้อยล้านพันล้านอะ เท่าทวีคูณนะคะ เออ เอาเป็นว่า อะไรที่สูญเสียไปก็ปล่อยวางเนาะ ก็ปล่อยวาง หลายๆคนก็เลือกที่จะปล่อยวางจริงๆ ปล่อยวางแบบไม่เอาอะไรแล้วก็ได้นะคะ เข้าสู่ทางธรรมเลย แต่ตัวคุณเองสิ่งที่คุณเสียไปคุณจะได้กลับคืนมา ส่วนใครที่อย่างที่บอกอะ ถ้าใครอายุเยอะแล้วอะ เหนื่อยกับการรับผิดชอบแล้วอะ อยากจะเข้าสู่ทางธรรมคุณก็อาจจะสละสมบัติทั้งหมดให้กับลูกให้กับหลานคุณนะคะ แล้วเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ เจ็ดถ้วย อ่า The Temperance เห็นไหม คุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทาง คุณมีเกณฑ์จะต้องโยกย้าย ย้ายบ้านอีกแล้วค่ะ ถูก <laughs> คุณต้องย้ายบ้าน ไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงาน สิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำมานาน สิ่งที่คุณต้องผ่านบททดสอบในชีวิตมากมายมานาน ก็เพื่อวันนี้แหละ วันที่คุณ คุณจะได้เริ่มชะตาของคุณใหม่ นะ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณรอคอย คุณทำมานาน วันนี้แหละค่ะ วันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของคุณแล้วที่คุณจะได้ทำนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทาง เดินทางไปเที่ยวรอบโลก หรือไปปีกวิเวกที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ หรือมีเกณฑ์จะได้ย้ายงานย้ายบ้านไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ อ่า ยังไงต่อเอ่ย สามดาบ อืม เขาบอกว่าถ้าชะตาของคุณมีแต่คนคิด คิด คิดไม่ดีกับคุณน่ะ มันเหมือนรอบตัวคุณน่ะ หาคนจริงใจกับคุณยากยากเนาะ โดยชีวิตความรักของคุณแม่หมอก็มองว่ามันมักจะเป็นรักแบบ รักไม่ค่อยสุขสมหวังสักเท่าไหร่ไหม เกิดมีการหย่าร้างก็ดี ผิดหวังในความรักบ่อยครั้งก็ดีนะคะ มันเหมือนความรักของคุณจำจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้มาก่อนนะคะ น่าจะไม่ใช่คนโสดคนธรรมดาแหละ แปดดาบ เอ่อ มันเหมือนเวลาคุณจะทำอะไร คุณมักจะมีคนคอยอิจฉา คอยขัดขวางคุณตลอดเวลาเลย หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอง คนที่คุณไปช่วยเขาแหละ เขาจะมีชะตาอยู่แบบนี้ คือไม่สามารถที่จะขยับทำอะไรได้ คุณก็เลยต้องไปช่วยเขาแบบลับๆอะค่ะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นใคร แต่คุณต้องไปช่วยเขาแบบลับๆ หรือถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่ ขยับอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้โห มันมีแต่ภาระ มันมีแต่อะไรไม่รู้เป็นบ่วงพันธนาการคุณอะ เอาไว้ทั้งหมดเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ แม่หมอมองว่า อ่าในในเดือนนี้อ่ะเมื่อกี้ไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมาคือแปดถ้วย ในเดือนนี้เนี่ยยังไงยังไงเนี่ยโชคลาภมันหมุนเวียนเข้ามาหาคุณกงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณจะจบสิ้นในความทุกข์ระทมขมขื่นคุณจะจบสิ้นในเรื่องของบ่วงกรรมคุณจะจบสิ้นในเรื่องของพันธนาการที่อึดอัดตัวคุณและลูกหลานของคุณน่ะจะสุขสบายนะในเดือนนี้จะมีการโยกย้ายถิ่นฐานและคุณจะมีการเดินทางไกลด้วยเดินทางไกลนะคะ จะได้บ้านจะได้คฤหาสน์หรูมาอืม อะไรที่คุณทำโครงการใดๆที่คุณทำในเดือนนี้คุณจะได้ทำและคุณจะทำได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าตัวคุณเองจะไปปลีกวิเวกเนี่ยคุณก็ได้บรรลุทางธรรมตัวคุณเองจะต้องไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งคุณก็จะช่วยเหลือเขาได้ประสบความสำเร็จบางทีคุณอาจจะมีแอบกังวลเนาะว่าคุณไปช่วยคนคนนี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังไปช่วยใคร และการช่วยคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึก เออไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจไหมว่าคุณจะช่วยเขาสำเร็จหรือเปล่า แต่ตามหน้าไพ่ก็บอกว่าเฮ้ยคุณจะช่วยได้สำเร็จนะคะคุณจะช่วยได้สำเร็จ อีกสักสองสามใบนะโอ้ The Devil เหรอ เออสี่เหรียญ The High Priestess นะคะ Queen of Swords อ่าฮะ คนที่คุณไปช่วยเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาน่าจะโดนพ่อคุณไสยมนต์ดำแรงๆนะคะแล้วคุณอาจจะเป็นผู้ไปช่วยเขาได้หรือเขาอาจจะเจ็บป่วยอะไรที่มันหนักๆแล้วคุณอาจจะมีความสามารถทางการแพทย์อะที่จะไปช่วยเขาได้เนาะ และหรือตัวคุณเองถ้าตัวคุณเองโดนในเรื่องของศาสตร์มืดหรือโดนในเรื่องของอิทธิพลของผู้คนน่ะที่มันมีอิทธิพลเยอะๆกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณเอาไว้อยู่เขาบอกว่าคุณไม่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะคุณควรจะต้องเจริญโยกย้ายออกจึงจะดีเพราะตาตามหน้าไพ่น่ะมันมี The Devil มีแปดดาบมาลักษณะแบบนี้ Queen of Swords มาคุณจะขยับไปทางไหนน่ะมันจะมีแต่คนจ้องคุณอยู่อ่ะ เออจ้องคุณอยู่ดังนั้น การที่คุณอยู่ในบริเวณนั้นหรืออยู่ในที่เดิมๆแม่หมอมองว่าคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่ปลอดภัยยิ่งถ้าโดนคุณไสยอัดด้วยน่ะ เอ่ออาจจะโดนผู้หญิงนะอาจจะโดนผู้หญิงกระทำยิ่งถ้าโดนคุณไสยอัดด้วยอ่ะถ้าคุณไม่ขยับออกที่ที่ตรงนั้นอ่ะ มันยากอะค่ะยากที่จะรักษาและยากที่จะปลอดภัยได้เขาบอกว่าคุณจะต้องย้ายออกจากที่ตรงนั้นนะจึงจะปลอดภัยเนาะ คุณจะได้ติดต่อกับอ่าติดต่อกับคนที่เป็นผู้หญิงคนที่เป็นผู้ชายแบบลับๆแบบลับๆในเดือนนี้ แล้วก็อาจจะมีคนช่วยคุณแบบลับๆนะถ้าคุณอยู่ในสภาสภาวะ ที่อึดอัดไม่สามารถขยับตรงไหนได้ไม่ว่าจะเป็นรูปของสิ่งที่คนมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณแล้วนำพาคุณออกไปจากถิ่นตรงจุดนี้ให้คุณได้ปลอดภัยได้ให้คุณได้ไปที่อยู่ใหม่มีชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยได้นะคะ เออทีนี้สุขภาพของคุณหลายๆคนสุขภาพอาจจะเจ็บป่วยหนัก เออแม่หมอก็มองว่าสุขภาพของคุณจะได้รับการรักษาจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ The Temperance ทำให้มันมีการค่อยๆฟื้นคืนสุขภาพค่อยๆดีขึ้นได้แต่อย่างที่บอกนะว่าถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดคุณไม่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นให้ย้ายออกไปการรักษานะมันจะรักษาง่ายขึ้น มันเหมือนกับ สมมุติว่าคุณ คุณโดนผีแล้วคุณยังไปอยู่ในป่าช้าอย่างเงี้ยมันก็โดนอิทธิพลของผีลุมตลอดเวลาการรักษาการป้องกันมันก็จะยากขึ้นคุณก็ต้องโยกย้ายออกจากตรงนั้นเนาะ อืมสำหรับใครหลายๆคนในที่ทำงานถ้าเกิดโดนผู้หลักผู้ใหญ่กดดัน กดดันในที่ของทำงานมากๆให้คุณรู้สึกอึดอัดอ่ะแล้วเขาเป็นเจ้านายคุณอ่ะคุณไม่สามารถที่จะไปไปด่าว่าเขาไปชี้หน้าด่าเขาหรือไปต่อกรอะไรกับเขาได้แล้วคุณรู้สึกอึดอัดมากแม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะได้ เปลี่ยนงานใหม่ค่ะเปลี่ยนงานใหม่แล้วก็มีเกณฑ์อาจจะได้โยกย้ายได้งานใหม่ไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะซึ่งเป็นงานที่ดีไหมแม่หมอมองว่าดี เพราะว่ามันจะทำให้คุณน่ะ ได้งานใหม่ที่มั่นคงเงินดีด้วยนะคะถ้าคุณเพิ่งจะเจอเจอในรูปของภัยพิบัติมาไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตาม เอ่อเขาบอกว่าที่ที่คุณอยู่อ่ะมันเป็นที่ที่ มันเป็นที่ที่ ธรรมชาติตรงนั้นอ่ะมันอยู่ไม่ได้ มันจะเป็นน้ำอยู่แล้วนะคะมันเป็นภัยพิบัติตรงนั้นมันจะถาโถมทุกๆรอบที่มันจะเกิดเขาบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคุณต้องย้ายออกไปและในเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะย้ายที่อยู่ย้ายที่อยู่ไปสิบเหรียญน่ะ มันเป็นที่อยู่ใหม่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีแต่คนมีศีลมีธรรมอะค่ะคุณจะหลุดพ้นจากหนึ่งหลุดพ้นจากอำนาจอิทธิพลของคนที่มัน มันดูมีอิทธิพลในด้านมืดกับคุณอะคุณจะหลุดพ้นตรงนั้นสองก็คือคุณจะหลุดพ้นจากภัยพิบัติในที่ที่คุณอยู่ตรงนั้นนะคะสามก็คือคุณจะหลุดพ้นจากภัยในศาสตร์มืดได้พูดง่ายๆยังไงคุณก็ต้องย้ายย้ายแล้วจึงจะดี ถ้าไม่ใช่ตัวคุณตัวคุณเองก็ต้องไปช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่เขากำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตแบบนี้แล้วคุณก็จะสามารถช่วยเขาได้ด้วย อ่าฮะถ้าคุณโยกย้ายออกมาเนี่ยแม่หมอก็มองว่าคุณจะมีชีวิตใหม่ที่ดีนะมีมีการงานที่มั่นคงมีการเงินที่มั่นคงแต่ใดๆเหมือนหน้าไพ่อยากจะบอกว่าคุณเหมือนมีเกณฑ์จะต้องไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งแบบลับๆอ่ะแล้วคนคนนั้นอ่ะเขาจะอุปถัมภ์คุณทำให้ชีวิตคุณอ่ะมีพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างอ่ะช่วยเหลือทั้งครอบครัวคุณด้วยให้สุขสบายได้นะ เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามันเป็นโชคชะตาของคุณคุณก็น่าจะมี sixth sense อ่ะมี sixth sense ในตัวของคุณเองอยู่แล้วเนาะ อ๋อเขาบอกว่าถ้าคุณต้องไปช่วยเหลือใครสักคนคนคนนั้นน่ะเขาน่าจะมีอิทธิพลเกี่ยวกับพวกกลุ่มก้อนใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆอยู่หนุนหลังอยู่ดังนั้นเหมือนกันไปช่วยก็ต้องไปแบบเจ็ดดาบเนาะไปแบบ <laughs> นิ่งๆเงียบๆนะคะนิ่งๆเงียบๆถ้าคุณโดนเรื่องของคุณไสยมนต์ดำให้คุณมองคนใกล้ตัวโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนะคะมองใกล้ตัวเขาไว้อันนั้นอาจจะเป็นชนวนในการทำร้ายคุณในศาสตร์ลับได้ เนาะแต่ถามว่าจะมีคนมาแก้ให้คุณไหมแม่หมอว่ามีคนมาแก้ให้คุณและให้คุณแบบ รอดปลอดภัยได้นะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าอึดอัดและเบื่อหน่ายกับชะตาที่มันต้องแบกรับทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะในเดือนนี้คุณสามารถที่จะสละอ่าสละทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ทางธรรมได้นะแล้วคุณก็จะบรรลุทางธรรมของคุณไปได้เลยอืม เอาเป็นว่าใดๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นชะตาที่คุณจะได้หลุดพ้นจากอำนาจศาสตร์มืดอิทธิพลมืดและความอึดอัดนะคะไปสู่ความความที่ได้อยู่อย่างสุขบริบูรณ์พร้อมกับครอบครัวของคุณนะคะแล้วงานและตำแหน่งการงานนะแม่หมอก็มองว่ามันมามันมาพร้อมพร้อมอยู่แล้วอะ มันมีตำแหน่งงานดีไม่ดีอะคนที่คุณไปช่วยหรือว่าการที่คุณโยกย้ายถิ่นฐานนะคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ที่มั่นคง มั่นคงนะมั่นคงขึ้นในธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าคุณต้องประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียลเยอะๆนะคะถ้าคุณประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียลเยอะๆการเงินการทองคุณน่ะจะหลั่งไหลเทเข้ามามากมายเลยหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการงานใหม่นะคะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เปลี่ยนวิธีการประชาสัมพันธ์ใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะแล้วกิจการและการงานของคุณน่ะของคุณน่ะมันจะมีเงินเข้ามาเยอะ เขาบอกว่าต้องหยุดหยุด หรือยกเลิกสิ่งเดิมๆทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ใหม่ๆนะคะแล้วชะตาคุณจึงจะดีได้นะ เออไพ่ก็แนะนำประมาณนี้เนาะคุณก็ลองไปพิจารณาเองนะว่าคุณเอ๊ะทำช่อง ยูทูป ขายของเนี่ยคุณจะปรับลุคปรับผลิตภัณฑ์ปรับแพ็กเกจปรับช่องยังไงให้มันให้มันเป็นลุคแนวใหม่ให้มันน่าสนใจขึ้นถ้าทำธุรกิจหรือ หรือ อ่าทำงานประจำอยู่เนี่ยมันโดนคนกดดันเยอะๆเนี่ยคุณก็หันมาทำอาชีพส่วนตัว ที่ที่คุณชื่นชอบอะค่ะในโลกโซเชียลนะมันจะนำพาทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณได้อย่างเยอะและชื่อเสียงก็จะดีด้วยนะโอเคเนาะเอาเป็นว่าเตรียมตัวเดินทางเตรียมตัวโยกย้ายเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ที่ดีนะดีกว่าเดิมเยอะแล้วก็พ้นจากภัยพิบัติด้วยโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ